คือหน่วยงาน Education USA มีประมาณ 450 แห่งทั่วโลกนะคะ เป็นของรัฐบาลสหรัฐ
ค่ะ
ซึ่งให้ข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาต่อประเทศสหรัฐนะคะ ในเมืองไทยมีประมาณ 7 แห่ง ทั่วประเทศนะคะ 5 แห่งในกรุงเทพ 1 แห่งที่เชียงใหม่ แล้วก็ 1 แห่งที่หาดใหญ่ ให้เข้าไปดูที่เว็บไซต์ educationusa.state.gov ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Focus Abroad รายการที่ให้ข้อมูลในทุกแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาต่อในต่างประเทศหรือการไปเรียนเมืองนอกค่ะ และสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ในช่วงของเล่าเรื่องเมืองนอกบอกเรื่องทุนอยู่นะคะ แล้วก็จากที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปในช่วงตอนเปิดรายการ ใช่ค่ะ วันนี้เราจะไปคุยกันในเรื่องของการศึกษาของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเรียกว่าเป็นประเทศที่ได้รับความนิยมจากเด็กไทยเสมอมาจนถึงณปัจจุบันก็ยังมีเด็กที่อยากจะไปประเทศอเมริกาอยู่ค่อนข้างเยอะค่ะ แล้ววันนี้ทางรายการ Focus Abroad ก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญ คือคุณปริยาวันสาครเย็นนะคะ ซึ่งคุณปริยาวันจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเรื่องของการศึกษาโดยเฉพาะจากสถานทูตสหรัฐอเมริกาค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาต่อในประเทศอเมริกา ถ้าโดยภาพรวมเนี่ยน้องๆจะ พอเรียกว่าเรามีเด็กไทยที่เดินทางไปศึกษาต่ออเมริกามาเป็นเวลานานแล้วนะคะ คราวนี้คุยถึงเรื่องหน่วยงานนิดนึงก่อน
ค่ะ
ของคุณปริยาวันเป็นส่วนที่ดูแลในเรื่องของการศึกษาอยู่ในสถานทูตอเมริกาถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
รบกวนคุณขออนุญาตเรียกชื่อเล่นแล้วกันนะคะค่ะรบกวนคุณแอนช่วยอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับหน้าที่หรือสิ่งที่องค์กรตรงนี้ดูแลอยู่ในประเทศไทยให้น้องๆฟังก่อนดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ก็คือหน่วยงานเป็นหน่วยงาน Education USA อะนะคะ
ชื่อคือ Education USA ถูกไหมคะค่ะ
ใช่ ค่ะ คือเป็นหน่วยงานทั่วโลกที่มีประมาณ 450 แห่งทั่วโลก
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมด 7 แห่ง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นหน่วยงานที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาต่อประเทศสหรัฐโดยตลอด คือเป็นให้คำแนะแนวให้คำปรึกษากับน้องๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็น้องๆสามารถเข้าไปดูหน่วยงานได้เนี่ยหรือติดต่อพี่ๆได้เนี่ยที่เข้าไปในเว็บไซต์นะคะ educationusa.state.gov นะคะค่ะ
ค่ะ โอเคตรงนั้นจะเป็นรายละเอียดว่ามีที่ไหนบ้างที่น้องๆสามารถติดต่อได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการศึกษาโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ถูกไหมคะค่ะคราวนี้เวลาเราพูดถึงเรื่องของ <coughs> ระบบการศึกษาของอเมริกากับไทย ช่วยเปรียบเทียบให้นิดได้ไหมคะคือจริงๆเวลาคนจะไปเรียนต่อเนี่ยเขาก็จะดูว่าอ่ะระบบของสองประเทศมันใกล้เคียงกันไหม เวลาที่เราจะโอนไปเรียนจากระดับหนึ่งไปสู่ระดับหนึ่งเนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่ารบกวนคุณแอนช่วยอธิบายระบบในระบบเปรียบเทียบให้นิดนึงค่ะ
ได้ค่ะก็คือในระบบของเมืองไทยกับของประเทศสหรัฐเนี่ยก็จะเหมือนกันนะคะก็คือจะเป็นอนุบาล1อนุบาล2
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อนุบาล3ก็เหมือนกันที่นู่นก็จะเป็น preschool เหมือนกันนะคะแล้วก็ขึ้นมาเป็น
ค่ะ ค่ะ
preschool 2ปีแล้วก็เป็น kindergarten
ค่ะ
นะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นเกรด1 2 3ไล่ไปจนถึงเกรด12ก็เหมือนบ้านเราก็คือประถม1จนถึงมัธยม6
ค่ะ อ่าฮะค่ะ
นะคะแล้วก็ปริญญาตรี4ปี
ค่ะ
แล้วก็ปริญญาโทประมาณ2ปีแล้วก็เอกตั้งแต่3ถึง5ปีขึ้นไป
ค่ะ ค่ะงั้นจริงๆระบบเดียวกันน่ะ
ค่ะ ระบบเดียวกันค่ะ
เวลาจบก้อนหนึ่งหรือระดับหนึ่งสามารถไปต่ออีกระดับหนึ่งได้โดยที่ไม่ได้มีแกป
ได้ค่ะ ไม่มีค่ะ
ว่าต้องไปเรียนอ่า
ค่ะก็คือต่อได้เลยอะค่ะ
ฮะค่ะ ค่ะแล้วถ้าในมุมมองของคุณแอนเนี่ยค่ะ ข้อดีของการไปเรียนที่อเมริกาคืออะไรคะ
คือประเทศอเมริกาด้วยความที่มีมหาวิทยาลัยประมาณสักเกือบ5,000แห่งได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ใช่
ก็จะต้องมีทุกสาขายิบย่อย
อืม
ปลีกย่อยที่น้องๆอยากจะเรียนไม่ว่าจะละเอียดย่อยแค่ไหนอย่างตอนนี้ที่เห็นมีอันใหม่ที่ออกมาก็คือการทำอาหารสุนัข
ค่ะ อื
ซึ่งเป็น
ม
เฉพาะสาขาวิชาของเขาที่เขาต้องเรียนนะคะ
อืม ความหลากหลายจะเยอะเพราะว่าที่เรียนจะเยอะ
ใช่ค่ะความหลากหลายมาก ใช่
ค่ะอือฮึ
ค่ะ ก็คือจะต้องคือไม่ทราบนอกจากที่เรียนแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็คืออากาศแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันเหมือนกันก็
ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นอืม
ร้อนหนาวฝนพายุหิมะหรือว่าเฮอริเคนอะไรก็ได้หมดเหมือนกัน
อือฮึ อืมแล้วเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะคะ
ก็แล้วแต่นะคะก็จะมีตั้งแต่ระดับ ระดับที่ประมาณ10,000เหรียญจนถึงประมาณ50,000เหรียญก็แล้วแต่ว่าใช่ค่ะก็แล้วแต่ว่าจะไปที่เป็นของรัฐบาลหรือว่าเป็นของเอกชน
ค่าเล่าเรียนถูกไหมคะอืม อา
ค่ะ
คือเรียกว่าในแต่ละด้านเนี่ยจะมีความหลากหลายให้เรื่องค่อนข้างเยอะทั้งสถานที่ตั้ง
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของหลักสูตรเรื่องของอากาศเรื่องของค่าใช้จ่ายถูกไหมคะค่ะและจริงๆ
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะก็เลือกได้
ค่ะและเด็กที่ไปเรียนเนี่ยค่ะคือจากที่คุณแอน นั่งคุยเวลามีเด็กติดต่อมาเนี่ยค่ะเวลาเด็กเขาเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเวลาถ้าเขาจะไปอเมริกาส่วนใหญ่เขาเลือกยังไงคะ
ก็เข้ามาก็ พี่ขาหนูอยากจะไป แคลิฟอร์เนียค่ะ
อาส่วนใหญ่อาจจะมีอะไรมา
ก็คือจะชินอะไรกับของเขาอะค่ะด้วยความที่
อา
ทางแถบนั้นก็จะมีคนไทยเยอะมีอาหารไทยแล้วก็บรรยากาศก็
ค่ะ
ไม่หนาวมากอะไรเงี้ยเด็กไทยก็อาจจะชอบอะไรลักษณะนั้น
ค่ะ อืมอือฮึค่ะในช่วงสัก4-5ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เวลาเราพูดถึงอเมริกา เด็กหลายคนจะพูดถึงโครงการคือแต่ก่อนเวลาเราพูดถึงเด็กไปเรียนอเมริกาคือไปเรียนเลยไปเรียนเป็น
อือฮึ
student visa ถูกไหมคะคราวนี้หลังๆเนี่ยจะเริ่มมีหลักสูตรอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมามีโปรแกรมแลกเปลี่ยนที่คนชอบคุยกันนะคะมีโปรแกรมแลกเปลี่ยนมี
ค่ะ ค่ะ
work and travel ใช่ไหมคะคราวนี้ถ้าจะรบกวนถามคุณแอนอาจจะให้รายละเอียดคร่าวๆเกี่ยวกับคำว่าโปรแกรมแลกเปลี่ยน หลักสูตร Work and Travel
อือฮึ
ให้กับน้องๆนิดนึงได้ไหมคะ คือตัวเลขจะค่อนข้างเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะช่วงหลัง
ค่ะ คือเด็กๆค่อนข้างจะสนใจอะนะคะก็จะมี2อันที่หลักๆที่เด็กๆชอบไปก็คือเป็น
ค่ะ ค่ะ
นักเรียนแลกเปลี่ยนก็ประมาณ1ปี
ค่ะ
นะคะก็เข้าไปเรียนเป็น เกรด11หรือ12
อันนี้จะเป็นระดับมัธยมถูกไหมคะค่ะค่ะ
มัธยมค่ะ หรือว่าอีกอันหนึ่งที่เรียกที่ Work and Travel ที่ยอดฮิตของเด็กๆอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปเนี่ยก็จะไปประมาณ4เดือนตอนปิดเทอมของเรานะคะก็จะไปทำงานด้วยแล้วก็ไปเที่ยวด้วย
ค่ะ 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 ไม่ได้เรียนถูกไหมคะ
ไม่ได้เรียนค่ะ
เป็น work and travel ก็คือทำงานกับเที่ยว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะประมาณ4 เดือน
ตัวเลขเป็นยังไงคะคุณแอนพอให้ตัวเลขประมาณการได้ไหมคะ work and travel โปรแกรมแลกเปลี่ยนหรือเด็กที่ไปเรียนแบบไปเรียนเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็คือถ้าเกิดสมมุติจะเทียบอะนะคะคือถ้าตาม เอาเป็นว่าตัวเลขถ้าในทางที่มาขอวีซ่านะคะ
ค่ะ
ก็คือถ้า Work and Travel กับพวกที่เป็นแลกเปลี่ยนทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะก็จะอยู่ใน
ค่ะ
category เดียวกัน
J1 ถูกไหมคะค่ะ
J1 ค่ะ J1 นี่ก็จะสักประมาณ10,000ได้ ค่ะโดยประมาณ
ต่อปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนพวกที่ไปเรียนหนังสือนี่ก็จะมาประมาณ6-7
ค่ะ
พันได้อะค่ะ
ไปเรียนหนังสือคือไปเรียนภาษาอังกฤษหรือไปเรียน่ปริญญาอะไรก็ตามจะเป็น F1 ถูกไหมคะ
ใช ก็คือเป็น F เนี่ยแหละค่ะ F1 วีซ่าเนี่ยค่ะ
อันนี้จะประมาณ6-7 พันแต่ตัวเลขเด็กไทยเคยอ่านตามเอกสารหลายๆอย่างเด็กไทยก็ยังอยู่ใน
ค่ะ
top ของเด็กที่อยู่ในประเทศอเมริกาแล้วก็ยังอยู่ในข้างบนข้างบนอยู่ใช่ไหมคะ
ก็คือตอนเนี้ยถ้าตามตัวเลขตาม Open Doors ที่เขาทำสถิติออกมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะอยู่ประมาณอันดับที่ 15
อ๋อ
ประมาณ 8,500 คนนะคะที่อยู่
ที่อยู่ในประเทศทั้งหมด
ใช่ที่อยู่
ใช่ไหมคะ
คืออันนี้เนี่ยตัวเลขเนี่ยคือเราได้จากการทำ survey จากมหาวิทยาลัย
ค่ะ อา
นะคะคือไม่ได้คือถ้าเกิด
ฮะๆ ไม่ได้เกี่ยวกับทางวีซ่า
ไม่ทางวีซ่าถ้าวีซ่าเนี่ยก็จะเป็นเด็กอาจจะมาขอวีซ่ามาต่อวีซ่าหรือว่ามาเปลี่ยนวีซ่าเปลี่ยนเล่มอะไรแบบเนี้ยค่ะมันก็คือจะเราจะได้ตัวเลขไม่ได้ตรงกับ
อา ค่ะ
Open Doors ที่เขาได้ออกมา
อืมในมุมมองคุณแอนคุณแอนคิดว่ามีการเปลี่ยนไหมคะคือจากประสบการณ์ดิฉันเองเนี่ย รู้สึกว่าแต่ก่อนเด็กที่จะไปช่วงระยะสั้นปิดเทอมเนี่ยบางคนเขาจะไปเรียนซัมเมอร์เวลาพูดว่าเรียนซัมเมอร์เขาอาจจะไปเรียนภาษาอังกฤษแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยอาจจะมีเด็กอยู่กลุ่มหนึ่งที่เปลี่ยนไปเป็น
อือฮึ
work and travel ถูกไหมคะ
ค่ะ
ตัวเลขที่เวลาพูดว่า10,000เนี่ยค่ะ J1 work and travel เยอะประมาณเท่าไหร่คะ
น่าจะสักประมาณ 60 ได้อะ 60-70%ได้อะค่ะที่เหลือก็จะเป็นพวกนักเรียนทุน
เกินครึ่ง อ๋อ อะฮะ อ๋อ
ต่างๆอะค่ะ
อ๋อก็จะเป็น J1 เหมือนกันนี่ค่ะ
ค่ะค่ะแล้วก็เป็นพวก exchange ที่ไปปีหนึ่งเหมือนกันค่ะก็ประมาณเดียวกัน
ค่ะอาโอเค งั้นวันนี้เรามาโฟกัสเรื่องที่เด็กไปเรียนเป็น student visa ดีกว่าเป็น F1 อะนะคะคราวนี้ประเทศอเมริกาเท่าที่สังเกตเนี่ย
ได้ค่ะ
จะมีอยู่จุดหนึ่งซึ่งอาจจะต่างจากประเทศอื่นส่วนหนึ่งคือเรื่องของการรับรองวิทยาฐานะ
ค่ะ
คือประเทศอื่นเนี่ยเหมือนกับว่า รัฐบาลประเทศนั้นรับรองอะไร เขาก็รับบ้านเรากพก็รับรองตามนั้นเท่าที่เคยได้รับทราบมานะแต่ของอเมริกาจะมีอะไรต่างอยู่หน่อยหนึ่งมีอะไรเพิ่มเติมอยู่รบกวนคุณแอนอธิบายเพิ่มเติมให้ตรงนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ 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 ได้ค่ะคือว่าประเทศสหรัฐเนี่ยด้วยความที่กว้างมากอะนะคะและมีสถาบันเยอะมากคราวนี้รัฐบาลกลางเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปรับรองทุกสถาบันได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยมีการจัดตั้งองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรอะนะคะ
ค่ะ
ชื่อ องค์กร Council for Higher Education
อ่าฮะ
for Accreditation
อ๋อค่ะ
นะคะหรือตัวย่อคือ CHEA
ค่ะ
นะคะเป็นหน่วยงานกลางที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องการรับรองวิทยาฐานะของสถาบันในอเมริกาทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ทางสำนักงานกพก็ถือตามหน่วยงานนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะและการรับรองวิทยาฐานะมี2แบบคือรับรองวิทยาฐานะของสถาบันและสาขาวิชา
ค่ะ ค่ะ คือแบบหนึ่งคือสถาบันโดยรวม
ใช่ค่ะสาขาวิชา
กับสาขาวิชาค่ะ
คือสาขาวิชาเนี่ยก็มีประมาณ21สาขาวิชา
ค่ะ
นะคะที่เขาต้องรับรองอย่างเช่นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของคนอย่างเช่นทางด้านการศึกษาทางด้านกฎหมายทางด้านวิศวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะ
เขาก็จะรับรองตามหลักวิชาด้วยคือนอกจากสถาบันแล้วก็ต้องดูวิชาด้วย
ค่ะ ค่ะ คือเหมือนกับว่าถ้าเวลาเราพูดว่าเราจะไปเรียนสถานที่ที่กพรับรองหรือเปล่าเนี่ย
นะคะ ค่ะ
ถ้าใน21สาขาวิชานี้เราต้องดูว่ารับรองทั้งคู่หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออแล้วถ้าน้องๆต้องการทราบว่ามีสาขาอะไรบ้างนี่เขาจะไปดูจากที่ไหนได้คะ
ดูในเว็บไซต์ของกพได้ค่ะที่
อ๋อโอเค
www.ocsc.go.th
ตรงนั้นจะให้รายละเอียดไว้ว่าสาขาอะไรบ้างถูกไหมคะแล้วถ้าจะไปดูว่าสถาบันที่เราจะไปเนี่ยรับรองในสาขานั้นหรือเปล่าก็ต้องติดต่อสถาบันหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ค่ะ 21 ไม่ค่ะก็ดูใน list ในนั้นได้คือใน list ในนั้นก็จะบอกไว้อยู่แล้วว่า
อ๋อ มีที่ไหนบ้างที่รับรอง
มีที่ไหนบ้างค่ะมีมหาวิทยาลัยบ้างรับรองอะไรแล้วถ้าเกิดมีอย่างเช่นสาขา engineering อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีระบุไว้ว่าเขารับรองในสาขานี้ด้วยค่ะ
ค่ะ อา อา โอเคโอเคค่ะก็กำลังคุยได้เนื้อหาสาระนะคะแต่เดี๋ยวต้องพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาชมรายการในช่วงหน้าค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะเราไปคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการไปเรียนที่ประเทศอเมริกาค่ะ ก็รบกวนถามคุณแอนเพิ่มเติมนิดนึงว่า เด็กไทยเดี๋ยวนี้เวลาเขาพูดถึงเรื่องจะไปเรียนต่อเมืองนอกหลายคนพูดถึงเรื่องของทุน คราวนี้ทุนเนี่ยอย่างอเมริกากับไทยเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์กันมาค่อนข้างยาวนานถ้าเป็นจุดเริ่มต้นเด็กที่ต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของทุนการศึกษาเนี่ยควรจะเริ่มยังไงคะ
ก็ก่อนอื่นถ้าทุนทั่วๆไปอะนะคะก็เข้าไปดูในeducationusa.state.gov ได้ในนั้นก็จะมี
ค่ะ อ่ะค่ะ
section เรื่องทุนอยู่
อา
นะคะเข้าไปดูได้
อันนั้นหมายถึงทุนของรัฐบาลใช่ไหมคะ
อันนั้นทุนทั่วๆไปอะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นทุนของรัฐบาลสหรัฐก็มีอันเดียวคือทุนฟูไบรท์
อ๋อค่ะอือฮึ ค่ะอือฮึ
นะคะก็เข้าไปที่ fulbrightthai.org
ค่ะ
นะคะเข้าไปดูทุนแต่ว่าทุนของฟูไบรท์เขาจะเป็นทุนของระดับปริญญาโทขึ้นไป
ค่ะ ค่ะอือฮึ
แล้วก็มีทุนพัฒนาอาจารย์ด้วย
ค่ะอือฮึค่ะ
ค่ะ เข้าไปดูได้
แล้วทุน หลายคนพูดถึงทุนของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
เท่าที่ทราบมีแต่คนไม่ค่อยรู้
ก็ มีค่ะคือทุกมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาพยายามจะให้มีนักเรียนต่างชาติเพื่อเข้าไป
ค่ะ
มีความ
เรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกันค่ะ
เรียนรู้วัฒนธรรมกันนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีทุนอาจจะเป็นทุนแค่บางส่วนหรือว่าเป็นทุนจำนวนเต็มนะคะก็คือต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนั้นๆแต่ส่วนใหญ่เนี่ยทุกมหาวิทยาลัยเขาจะมีทุนให้อยู่แล้ว
ค่ะ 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 ค่ะแล้วตรงนี้นี่เหมือนกับตัวที่เขาใช้คำว่า Teacher Assistant ไหมคะ หรือ Graduate Assistant อะไรสักอย่างเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเป็น
ค่ะ
TA อะไรเนี่ย
ใช่
นี่คือทุนส่วนนี้หรือเปล่าคะหรือนั่นเป็นทุนอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ก็มีทั้งสองแบบอะค่ะก็เราก็จะแบ่งเป็นของระดับปริญญาตรีและโท
ค่ะ อ๋อค่ะ
ปริญญาตรีก็จะเป็นทุนส่วนใหญ่ก็จะคือให้ทุนให้เรียนหนังสือนะคะแต่ส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำว่าให้เด็กนักเรียนไปเรียนก่อนสักเทอมหนึ่งเพื่อที่จะได้ทราบว่าผลการเรียนเราเป็นยังไงแล้วก็เรียนดีไหมนะคะเขาก็จะพิจารณาทุนจากอันนั้นแต่ว่าเราก็ไม่ได้ห้ามว่า
ค่ะ ค่ะ อาค่ะ
เออไม่ควรขอไปก่อนนะคือก็ขอได้นะคะตามเว็บไซต์ที่ในรายละเอียดที่เขาบอกไว้แล้วก็ขอตามนั้นได้
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
ส่วนทุนของปริญญาโทเนี่ยก็คือ TA ก็เหมือนteaching assistant ก็คือไปช่วยอาจารย์เป็นผู้ช่วยสอนตรวจข้อสอบอะไรแบบนี้ค่ะเราก็อาจจะได้
ค่ะ ค่ะ
ค่าเล่าเรียน
อาได้เป็นส่วนลดไปอย่างงี้ถูกไหมคะ
อะไรอย่างนั้นมาเป็นส่วนลดไปหรือไม่บางที่ถ้าเขาให้ทำหลายอย่างหน่อยเขาก็อาจจะให้เราเป็น จำนวนเต็มเหมือนกันค่ะ
อืมค่ะ มีผู้ปกครองหลายคนนะที่บางทีเขามาปรึกษาเรื่องของลูกจะไปเรียนต่อเมืองนอกคำถามหนึ่งที่บางทีไม่รู้จะตอบยังไงอาจจะถามคุณแอนว่าในฐานะที่ดูแลด้านนี้โดยเฉพาะ ผู้ปกครองหลายคนก็จะถามว่าส่งไปเรียนอเมริกาเนี่ย เตรียมภาษาอังกฤษที่นี่ให้ดีสอบภาษาอังกฤษให้ได้แล้วสมัครมหาวิทยาลัยไป หรือไปเรียนภาษาอังกฤษที่นู่นดีกว่าเนี่ย
นี่ก็ต้องถามผู้ปกครองด้วยว่า
จริงๆ อืม
ขึ้นอยู่กับทุนทรัพย์ นะคะคือสมัยก่อนเนี่ยเด็กก็จะต้องไปเรียนภาษาอังกฤษที่อเมริกาดีกว่านะเพราะว่าได้ใช้ภาษาทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะอะฮะ ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยด้วยความที่สื่อเราก็มีเยอะนะคะเคเบิลทีวีหนังสือพิมพ์วิทยุอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็แล้วแต่ความพอใจแล้วแต่การตัดสินใจของเด็กดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ก็ถ้าให้ดีเนี่ยก็จะช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายเราก็พยายามจะให้เรียนที่นี่เตรียมตัวที่นี่สอบอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อย
อืมสอบให้ถึงก่อน ค่ะ
ดีกว่านะคะถ้าเราจะช่วยประหยัดนิดหนึ่งอะนะคะ
อืม แล้วเรื่องของการปรับตัวเวลาที่ไปที่นู่นล่ะคะ คือถ้าเรียกว่า ระหว่างที่เราไปเรียนภาษาอังกฤษกับไปเรียนปริญญาตรีหรือปริญญาโทเลยเนี่ย
อือฮึ
จริงๆใกล้เคียงกันไหมคะเรื่องของการปรับตัวระหว่างที่เรียนภาษาอังกฤษมันจะ <coughs> เรียนน้อยหน่อยก็เลยสามารถไม่เรียกว่าไม่เครียดเรื่องเรียนมากเลยปรับตัวอาจจะปรับตัวปรับชีวิตเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆได้ดีกว่าไหมหรือว่าก็เหมือนๆกัน
ก็อาจจะถ้าเกิดไปเรียนภาษานะคะเขาก็จะให้เรียนประมาณ20ชั่วโมงต่อสัปดาห์เพราะฉะนั้นเวลาว่างก็จะเยอะแล้วก็เยอะกว่าเวลาจะไปเรียนปริญญาตรีหรือปริญญาโท
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าการเรียนที่นู่นเนี่ยหนังสืออ่านเขาอะค่ะก็จะเล่มหนาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กก็จะต้องมีวิธีการอ่าน
อืม อื
ที่ได้เพราะว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยอาจารย์แต่ละคนก็จะสั่งมาคนละ
มๆ ค่ะอืม
หนึ่งบทสองบทอะไรก็ตามแต่แล้วก็เข้าไปคุยในห้องอันนี้ก็เป็นวิธีการเรียนที่แตกต่างจากของเด็กไทยไป
ค่ะ อืม ค่ะอา
เพราะฉะนั้นเนี่ย พอไปเรียนปริญญาตรีจริงๆเด็กก็อาจจะเครียดนิดนึงคือถ้าเกิดบางคนก็อาจจะคิดว่าเออไปเรียนภาษาก่อนนะได้ปรับตัวเข้าสภาพแวดล้อมสัก
อา ไปปรับนิดหนึ่งก่อนอา
เดือนสองเดือนอะไรอย่างนี้ก็เป็นส่วนดี
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าใช่มันค่อนข้างเยอะไหนจะค่าที่พักนะคะค่าเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะเนาะอืม ใช่ ค่าเล่าเรียนอืมอือฮึค่ะโอเคงั้นในฐานะที่อะเรียกว่าขึ้นอยู่กับปัจจัยของแต่ละคนว่าจะไปเรียนภาษาอังกฤษไหมหรือจะไปเริ่มปริญญาเลยก็เรียกว่าเหมือนๆกันทั้งสองแบบอะนะคะคราวนี้เด็กจำนวนมากอีกพูดถึงเรื่องทุน
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะพูดถึงเรื่องของการทำงาน
อือฮึ
เวลาพูดถึงอเมริกาก็เด็กหลายคนจะพูดกันว่าเออไปทำงานด้วยทำงานไปเรียนไปคราวนี้ต้องถามผู้ที่รู้กฎจริงๆว่าจริงๆการไปเรียนอยู่ในอเมริกาด้วยวีซ่านักเรียนเนี่ยระหว่างที่เรียนทำงานได้ไหม
คือทำงานได้ไหมถ้าเรียกว่า on campus คือทำในมหาวิทยาลัยนี่พูดถึงเด็กปริญญาโทนะคะ
เด็กตรีหรือโทต่างกันไหมคะ
เด็กโทค่ะก็ต่างกันเพราะเด็กปริญญาตรีส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้ทำงานกันนะคะคือ
อ๋อ อะฮะ
ที่เรียนพูดทำงานเนี่ยคือทำงานในมหาวิทยาลัย
อ๋อค่ะอะฮะ
ค่ะเขาก็จำกัดให้ประมาณ20ชั่วโมงต่อสัปดาห์
ค่ะ
นะคะ
ทำงานในมหาวิทยาลัยคือห้องสมุด
คือเป็นห้องสมุด
เก็บหนังสืออาโอเคค่ะ
อะไรอย่างนั้นนะคะหรือไปอยู่ในร้านขายหนังสืออะไรแบบนั้นนะคะก็นั่นค่ะประมาณ20ชั่วโมงอันนี้คือตามถูกกฎหมายที่ทำ
อาโอเค ค่ะ ซึ่งต้องเป็นเด็กปริญญาโทด้วยถูกไหมคะ
ค่ะค่ะ
โอเคค่ะ
ส่วนปริญญาตรีเนี่ยไม่ค่อยเห็นเขาทำแต่บางคนเด็กก็ทำเหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
คือด้วยความที่ในปริญญาตรีเนี่ยเด็กของอเมริกันเนี่ยเขาก็เยอะอยู่แล้วทุกคนก็อยากจะได้งานทำในมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นก็จะไปค่อนข้างแย่งกับเขายากนิดนึงแต่มา
อืม อืมอืม งั้นถ้าพูดหลักการการทำงานในมหาวิทยาลัยทำได้
ทำได้ค่ะทำได้
20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
ค่ะ
งั้นทำงานระหว่างเรียนใช่ไหมคะคราวนี้เด็กไปเรียนตรีหรือโทก็ตามเรียนจบ
ค่ะ
อยู่ทำงานได้ไหมคะ
ได้ค่ะเขาจะขอเป็นเขาเรียก practical training
ค่ะ
ประมาณ1ปีนะคะก็คือ
หลังจากเรียนจบ
ใช่ค่ะ
หมายถึงต้องไปขอเปลี่ยนวีซาไหมคะ
ก็คือต้องไปทำเรื่องขออะค่ะชนิดวีซ่าเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนแต่หมายถึงต้องไปทำเรื่องขอเขาว่าเราจะขอทำเป็น
อ๋อค่ะ
practical training
ค่ะ
อยู่ได้ประมาณปีหนึ่งก็คือฝึกงานในสาขาที่เราเรียนมา
ค่ะ
นะคะอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กไปเรียนทางด้าน ธุรกิจมา
ค่ะ
ก็ไปฝึกงานในหน่วยงานองค์กรที่ทำเกี่ยวกับที่เราสนใจนั้นก็ได้ประมาณปีหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ คือปีหนึ่งนี่หมายถึงว่าหางานหรือได้งานแล้วอยู่ได้ปีหนึ่งคะ
ก็อัน
คือเด็กเรียนจบปุ๊บ ไปทำเรื่องขออยู่ก่อนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะก็ช่วงนั้นนะคะก็ต้องพยายามหางานแล้วก็ทำเรื่องแต่จริงๆแล้วว่าทำเรื่องได้ก่อนที่จะจบ
ค่ะ แล้วถ้าหาไม่ได้อยู่ไปเรื่อยๆ ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่สมควรนะคะ
เออหมายถึงหาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่างานช่วงนี้อาจจะหายากเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เรียกว่าแล้วงานก็ต้องเป็นโดยกฎโดยหลักต้องเป็นงานที่ตรงกับที่เรียนมาถูกไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
เออนั่นน่ะสิ
ก็คือไม่ใช่ไปเสิร์ฟอาหารอะไรอย่างนั้นไม่ใช่แต่ก็ต้องเป็นหน่วยงานที่เป็นกิจจลักษณะอะค่ะคือไม่ใช่แบบว่าไปเสิร์ฟอาหารอะไรอย่างเงี้ย
เออๆไม่ได้ใช่ไหม ค่ะ อา โอเคงั้นก็น้องๆต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าเรียกว่าเราบางทีคำว่าอย่างวีซาอเมริกาเนี่ยบางละน้องน้องๆหลายคนเขาเข้าใจผิดเหมือนกันนะบางทีเราต้องอธิบายเขาเพราะวีซาอเมริกาวีซานักเรียนเป็นประเทศที่ออกให้ทีละ5ปี
อืม อืม ใช
เดี๋ยว่ คำว่า5ปีหลายคนก็นึกว่าอยู่ไปเลย5ปีซึ่งเราก็บอกไม่ใช่นะเราต้องอยู่ตาม I-20 นะเพราะตรงเนี้ยเลยได้ถามเพิ่มเติมเพราะว่าถ้าบอกว่าไปขอ1ปีเนี่ยจริงๆมันก็มีข้อกำหนดอะไรของมันอยู่ในระดับหนึ่งถูกไหมคะ
ใช่
แล้วคือ1ปีแล้วถ้าได้งาน
ค่ะ
ก็อยู่ทำไปได้เรื่อยๆหรือเปล่าคะหรือว่าต้อง
ก็ช่วงใน 1ปีนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าจะอยู่ต่อถ้าเกิดสมมตินายจ้างอยากจะจ้างต่อ
ช่วงใน1 ปีนั้น อ๋อ ทำเรื่องให้
ก็เราก็จะต้องไปเปลี่ยนชนิดวีซ่าเหมือนกัน
อาโอเคค่ะค่ะสำหรับประเทศอเมริกาเนี่ยค่ะถ้าจะไปเรียนเป็นวีซานักเรียนเนี่ย
ค่ะ
ต้องตรวจสุขภาพก่อนไหมคะคือบางที่เขาต้องบางที่ไม่ต้อง
ใช่
ค่ะ
ก็แล้วแต่อะค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็เวลาในใบสมัครค่ะเขาก็จะให้เขียนอยู่แล้วว่าฉีดวัคซีนอะไรเมื่อไหร่ยังไงก็คือ
ค่ะ มันเป็นข้อกำหนดของไม่ใช่ของรัฐบาล
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของการขอวีซาถูกไหมคะเป็นข้อกำหนดของ
ไม่ค่ะ โรงเรียนสถาบันค่ะ
มหาวิทยาลัย โอเคเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าไปเรียนที่ไหนเขามีนโยบายยังไงใช่ไหมคะค่ะโอเคคราวนี้มาถึงคำถามสำคัญน้องๆหลายคนเขาฝากถามมาเกี่ยวกับเรื่องของวีซาเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นระบบที่ต้องไปกรอกออนไลน์แล้วก็ต้องจองคิวสัมภาษณ์ถูกไหมคะคราวนี้คิวจะแน่นมากเรียกว่าโดยทั่วไปเด็กพยายามเข้าไปตามระบบเนี่ยอาจจะหาคิวไม่ได้คุณแอนมีข้อแนะนำสำหรับน้องๆที่มีปัญหาในเรื่องของการจองคิววีซ่ายังไงคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ อันนี้ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดเด็กนักเรียนที่จะไปเรียนเขาจะให้ความสำคัญก่อนนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะรบกวนให้น้องเนี่ยเขียนเข้าไปใน
อ๋อค่ะ
student visa bangkok
ค่ะหมายถึง
state.gov
เป็นอีเมล address ใช่ไหมคะค่ะ
เป็นอีเมล address เข้าไปอะค่ะเขียนเข้า
เขียนอีเมลไป
เขียนอีเมลไปนะคะแล้วก็บอกเขาว่าเรามีความจำเป็นจะต้องเดินทางวันที่เท่านี้เท่านี้นะคะเขาก็จะให้ความสำคัญกับเด็กเยอะอะค่ะเขาจะเลื่อนให้แต่ว่าการที่จะเลื่อนเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่าเลื่อนซะแบบว่า
ค่ะ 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 อืม
เร็วขนาดนั้นคืออาจจะแบบประมาณอาทิตย์หนึ่งล่วงหน้าก่อนที่จะไปอะไรแบบนี้ค่ะค่ะก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ
ก็ต้องใช้เวลา อา โอเค ค่ะค่ะงั้นท้ายนี้รบกวนให้คุณแอนให้รายละเอียดในการติดต่อสำหรับน้องๆที่สนใจต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการไปเรียนที่สหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ
ได้ค่ะก็ขอให้น้องๆเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ educationusa.state.gov นะคะในนั้นจะมีรายละเอียด center ทั้ง 7 แห่งในประเทศไทยคือ 5 แห่งในกรุงเทพ 1 แห่งที่เชียงใหม่แล้วก็อีก 1 แห่งที่หาดใหญ่ส่วนที่สถานทูตสหรัฐเนี่ยน้องๆโทรเข้ามาก็ได้ที่ 205 4000 นะคะขอฝ่ายการศึกษา นะคะหรือเขียนอีเมลเข้ามาก็ได้ที่ bangkokpd@state.gov ค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณแอนมากนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญให้รายละเอียดค่อนข้างเยอะกับรายการ Focus Abroad ในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการติชมรายการหรือให้คำแนะนำกับรายการนะคะสามารถติดต่อมาได้ที่บริษัท ProInterEd ศูนย์แนะแนวศึกษาต่อต่างประเทศค่ะเบอร์โทร 026580730 หรือส่งอีเมลมาที่ info@prointered.com ค่ะและ Facebook กับ Twitter ก็เป็นอีก2ช่องทางที่สามารถใช้อัปเดตข่าวคราวเรื่องการศึกษาต่อต่างประเทศกันได้ค่ะ Facebook ไปที่ facebook.com/prointered Twitter อยู่ที่ @prointered ค่ะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เวลาของรายการ Focus Abroad หมดลงแล้วค่ะติดตามชมรายการ Focus Abroad ในช่วงเล่าเรื่องเมืองนอกบอกเรื่องทุนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ